วันนี้ก็นำเหรียญราคาสิบบาทนะคะ เนื้อโลหะสองสีปกตินะคะ เนื่องใน วาระที่ ห้าสิบเอ็ด เหรียญสิบบาทนี้เป็นการผลิตขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึก เนื่องในโอกาสการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ถ้าพูดถึงน้ำหนักของเหรียญนี้ที่ไปชั่งก็ แปดจุดห้า กรัมนะคะ ประกาศจ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะจำนวนการผลิตก็ถือว่า ไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ สามล้านเหรียญนะคะ ก็ถือว่าถ้าเทียบกับเหรียญอื่นที่ผลิตมากว่าก็ ไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ ว่างอีได้มาสักเหรียญอยากพี่น้องค่ะ ก็นำไม้ทุกท่านได้รับชมสวัสดีค่ะ